เอาละครับผม สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Point Blank แล้วนะครับผม อยู่กับผมคนเดิมนะครับ DUSIT GAMER ครับผม วันนี้เราอยู่กับปืนUMP 45 นะครับผม เป็นตัวกระบอกเป็นวันนะครับ ไม่ใช่ถาวรเนาะ ถ้าถาวรก็ 2005 point แล้วก็กระสุนอยู่ที่ 25 นัดต่อ magazine นะครับ ซึ่งกระบอกนี้จะมี magazine อยู่ทั้งหมด 2 magazine ก็จะเป็น 50 นัดนะครับผม แต่ยิงได้ใส่ได้ทีละ magazine นะครับ ปืนตัวนี้ก็อารมณ์คล้ายๆเหมือนกับAK นั่นแหละ แต่เป็นฉบับกลเบาอะไรเงี้ย เขาจะมี2 magazine นะครับผม ซึ่งตัวนี้เป็นตัววัน ซึ่งตัววันเนี่ยมันจะมีความพิเศษตรงที่ว่ามันจะมีกระสุนเพิ่มเข้ามาให้เราอีกหน่อยนึง ถ้าเป็นตัวธรรมดาเนี่ยกระสุนน้อยกระสุนน้อย กระสุนน้อย น้อยมาก น้อยมากๆตัวนี้ก็อยู่ที่ power อยู่ที่ 25 นะครับผม อัตราความแม่นยำที่ 47 นะครับ aim speed อยู่ที่ 87 ครับผม เป็นปืนที่ไม่ค่อยมีคนเล่น ไม่ค่อยจะเห็นคนเล่นเลยนะ GM ก็ลองจับมารีเมคมาสิปืนเนี้ยอาจจะใส่ที่เก็บเสียงก็ได้ ใส่เลเซอร์ก็ได้ ติดกล้องไอ้อะไม่ลองดูอ่ะ มันอาจจะเท่ก็ได้แบบใส่เลเซอร์อะเนาะ ใส่เลเซอร์ ใส่ที่เก็บเสียง ใส่กล้องไอ้อะลองเพิ่มมูลค่าให้ตัวปืนสิ GM เฮ้ย ไม่ลองคนอาจจะเล่นก็ได้ แล้วก็ปรับ status ปืนซะหน่อย ปืนนี้ damage เบาเนาะ แต่ว่าให้ความแม่นยำมันสูงหน่อยอะไรเงี้ย เนาะเนาะ เนี่ย ถ้าเรามาดูตัวถาวรนะ ซึ่งตัวนี้เป็นมันไม่ได้เป็นปืนฉายาอะไรสักอย่างหรอก มันเป็นปืนแบบธรรมดาซื้อได้เลยพื้นๆนะครับผม ไหนวะ กูหาไม่เจอแป๊บนึง ตาเอ ตาเออยู่ไหนเอ่ยตัวเอง เมื่อกี้ก็อยู่ข้างล่างไม่ใช่เหรอวะ นี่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  ตัวถาวรเนี่ยกระสุนอยู่ที่ 25 ครับผม ซึ่งน้อย ถ้าเราใช้ตัววันเนี่ย กระสุนจะเยอะกว่า แต่ธรรมดาอยู่แล้วครับ เกม Point Blank ถ้าปืนถาวรเนี่ย กระสุนจะน้อยกว่าตัวปกติอยู่แล้ว เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องปกตินะ ก็เก่าแล้วล่ะ ปืนเนี้ยเก่ามากๆด้วย ต้องออกมาตั้งแต่สมัยที่ PB ออกมาแรกๆเลยนะ แล้วก็สมัยก่อนก็มีคนเล่นนะ เพราะว่าเขาสมัยก่อนอ่ะ มันในนี่มันยากเว้ย การที่จะเอาปืนอาร์คหรือว่าจะเอาสไนเขียว เอาลูกซอง เอาคิดซูเปอร์วีอ่ะ คือมันยากไง เนี่ยเพราะเมื่อก่อนมันต้องทำฉายานะมันยากเพราะฉะนั้นคนเขาจะไม่ค่อยได้ไอตัวปืนตัวนี้เท่าไหร่ส่วนมากเขาก็จะเป็น MP7 กัน แต่ว่า MP7 กูหายไปไหนวะนี่ ส่วนมากเขาก็จะซื้อ MP7 กัน 30,000 point หรือว่า 25,000 point จำไม่ได้นะ เนี่ยหรือไม่เขาก็ซื้อ K2 กัน K2 K1 ที่เล็งได้แหละK1 ตัวนี้เล็งได้นะกระบอกนี้เล็งได้แต่ว่า เล็งได้ก็เท่านั้นอ่ะมันก็ใกล้กูน่ะ มันซูมใกล้กูน่ะเวลายิงก็ดีด้วยนะยิงยากกระบอกเนี่ยยิงยากยิงยาก ยิงยากมากๆมีปืนเก่าอยู่หลายกระบอกเหมือนกันครับผม แล้วก็มีปืนที่ควรที่จะเอามาถาวรด้วย GM ก็ไม่ได้เอามาถาวรนะเอามาขาย <laughs> แล้วเอาไปขายถาวรที่งานเกมแทนเนี่ยเสียดายเราไม่ได้ไปงานเกมเนาะถ้าเราไปนี่ผมซื้อแล้วเนี่ยปืนนี้ก็ ปืนในตำนานเหมือนกันนะครับปืนนี้นี่เป็นปืนฉายานะนี่ SG 550S ปืนนี้ก็เมื่อก่อนคนก็นิยมเล่นนะครับเป็นปืนที่ แรง แรงคือแบบอารมณ์แบบเล่นอาร์คเลยอารมณ์เล่นอาร์คนะแต่ว่าตัวนี้จะหนักกว่าอาร์คจะหนักกว่าอาร์คจะหนักกว่าอาร์คมากๆอาร์คจะเบากว่า ในความรู้สึกนะ แต่ถ้า M Speed ก็คงไม่ต่างกันมากโอเคครับผมเรานอกเรื่องมาพอละอ่ะ เดี๋ยวปืนนี้เรา ต้องใส่เป็นลั่นสีครับผมไม่งั้นเดี๋ยวกูยิงไม่ทันนะครับถ้าใส่คุมสียิงไม่ทันแน่นอน เราจะใส่เป็น ลั่นสีไปจะได้ยิงทันครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราตัดเข้าไปในเกมเลยครับผม ครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมอันนี้คือหน้าตาของ UMP 45 นะครับผม ที่ขวาจะมีการเปลี่ยนแมกกาซีนนะครับผมเห็นไหม ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับผม ในมี2แมกกาซีนครับผมมีทั้งหมด30 36 66 นัดครับผม โอ้ย ก็ดีพอตัวเลยนะ แน่เป็นไงเราไม่ต้องเปลี่ยน กับปืนเอ้ยเปลี่ยนปืนเปลี่ยนกระสุนกลางคันครับเราคลิกขวาเปลี่ยนได้เลย <laughs> เฮ้ย โอ้ยไม่ทันคิดว่ะ เฮ้ยมีคนนั่งเนียนเว้ยมีคนเอ้ยเดี๋ยว มีคนนั่งเนียนเนี่ย ไม่ออกมาโดนหัวหน่อยเหรอ ออกมาเซ่ยิงหัวแตกเลยนะเฮ้ย ตกใจหมด อยู่ๆก็โผล่มา ว่าใส่คุมสี่ถ้าจะเข้าท่ากว่านะเพราะใส่ลั่นสี่มันก็ไม่ค่อยลั่นอุ้ย ไม่หาเต็มหน้ากูเลย เรียบร้อย2ตัวไปสิครับรู้จักเรียบร้อยไหม อุ้ย เร็วนะแต่มัน
Helmet protection.
ไม่ทันใจเรา มันไม่ทันใจวัยรุ่นเลย กระโดดยิงแม่งเลย เต็มหน้าเลย ขอนอกเรื่องแป๊บนึง ขอนอกเรื่องแป๊บนึง ควักสไนแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะตัวเองอุ้ยตายเลย เอาเข้าแม่งเป็นห้องชะไนไปแล้วแม่งไม่ใช่ห้องโกย
Headshot. Double kill.
เฮ้ยใครวะ
Triple kill.
ได้ชาไนเทพก็อย่างเงี้ยแหละรู้สึกชักจะติดชาไนนี้แล้วจี เดี๋ยวรอชาไนนี่มาขายเราต้องซื้อเก็บไปเล่นบ้างแล้วล่ะ เดี๋ยวเด้อขอนอกเรื่องแป๊บนึง หัวแตกกันสิ มันยิงไม่ทันว่ะ ไปกระสุน โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยหัวแตก ใครสนใจก็ไปซื้อมาเล่นได้นะ ใครสนใจไปซื้อมาเล่นได้นะปืนเนี่ย โอเคนะน้องก็ไม่ได้น่าเกลียดนะน้องเนี่ย ถ้าเรายิงดีๆก็ไปเต็มหัวเลย62แต่เท่ทั้งเกมมึงยิงอยู่คนเดียว โอ้โหเฮ้ย กว่าจะหาห้องได้ท่านผู้ชม กว่าจะหาห้องเดธแมทได้เป็นอะไรที่โคตรยากเลย อันนี้ผมใส่คุม4มานะเมื่อกี้ใส่ลั่น4เนาะ ก็ไม่แตกต่างกันมากหรอก ก็ดีเหมือนเดิมแล้ว แต่แค่ว่าเวลาเรายิงเคาะเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมตายเลย เวลาเรายิงเคาะเป้ามันจะกลับมาที่เดิมเร็วเร็วขึ้นถ้าเราใส่คุม4เนาะเพราะว่ามันเป็นการลดแรงถีบของปืนนั่นเอง ส่วนถ้าเราใส่ลั่น4เนี่ยมันจะเป็นการทำให้ การคุมปืนของเราอะหายไปก็คือเราใส่ลั่น4การคุมปืนก็หายไปเลเวล4เช่นเดียวกัน คือได้มา4หายไป4อ่ะ มันจะเป็นอย่างนี้นะมันเลยทำให้แรงถีบของเราเนี่ยถีบขึ้นมากกว่าเดิม4เท่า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  เฮ้ยเฮ้ยอ๊อบ ไอ้เหี้ยลอยเขาไอ้สัส เฮ้ยหลบหลบหลบกันหลบกัน หน้าเด้งอุ้ยเอ้ยหน้าเด้งเกือบหัวแตกแล้วไหนฮะหน้าเด้งว่ะอุ้ย ทำคุณด้วยอะไรวะซา เราต้องเคาะหัวเอาเฮ้ย โอ้เต็มแน่กูเลย กูจะไปเล่นเอบ้างเดี๋ยว ออกมาให้พี่เคาะหน่อยน้อง ไม่มีใครวิ่งมาชนกระสุนเลยเหรอ ไม่มีใครวิ่งมาชนกระสุนกูเลยเฮ้ย แต่เอ๋ ตายก่อนเฮ้ย โดน โดนกูด้วย โดนกูด้วยโดนระเบิดด้วย แต่เอ๋ <laughs> กูได้ลอยเฮ้ย ปลาไปบ้างเลย ข้าพเจ้าปลาไปบ้าง ไม่ยังไงล่ะ โผล่ไปที่หัวแตกได้เลย <laughs> เฮสัต เฮซัดไปสิ แต่เอ๋ อู้ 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 ว้าวหัวแตกเลยสิ จะสายเคราะห์ป่ะสายเคราะห์ เปลี่ยนกระสุนมันเรียบร้อยตายไปแล้วครับไต่เคาะเขาเรียกเคาะรอเขาเรียกเคาะรอเขาเรียกเคาะรอ ตายไปครับผมเพื่อนฆ่านะไม่ใช่ผม ไปช่วยเพื่อน แตกไปสิ ไปไหนแล้วไปไหน โอ้ยมันเกิดเร็ว มันกระพริบอยู่เกิดเร็วด้วยนะ ใช่ เฮ้ย จะเอาปะล่ะเอาปะล่ะยิงไม่โดนสักนัดเลยเนี่ยเอาปะล่ะ ฮะ เอาปะล่ะ แล้วไงแล้วไงแล้วไงแค จะนั่งทำไมเล่าเอ้ยโดนหัวไปสิ โอ๊ย เปลี่ยนกระสุนทำไมตอนนี้เล่า หัวแตกไปสิ กลับกันกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน อักมัมมี่ มัมมี่ มัมมี่ เฮ้ยตัวเดียวเพื่อนตัวเดียว ตัวเดียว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 โอ้โหเพื่อนเก็บไปว่ะ เรียบร้อยหัวแตกสนาครับผมสนาแบบอาศัยเพื่อนนะเกาะเอาอะ